สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289 Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎก็ได้ค่ะ อาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปนี้ให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแถมเพศเอาเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นความรักของคนโสดในเดือนกรกฎาคม เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ คุณจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจหรือเลือกอะไรบางอย่างให้กับอนาคต คุณกำลังอยากที่จะหลุดพ้นความเจ็บปวดนั้นที่ผ่านมานะคะ อุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์มันมากมายเหลือเกิน มันเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินนะคะ คุณอยาก move on คุณอยากหลุดพ้น คุณอยากสมหวังกับความรักดีๆ เท่าที่คนคนหนึ่งพึงจะมีได้ ทีนี้ว่าถ้าหากว่าคนคนนี้นะคะ เคยอยู่ในที่ทำงานในสังคม จะค่อนข้างมีบทบาทกับชีวิตคุณมาก ต่อให้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันทางใจ แต่เวลาเจอ เวลาดิว เวลาเขาผ่านมาผ่านไปให้เห็นมันทำให้คุณมีความรู้สึกเจ็บปวด กับความทรงจำนั้นนะคะ หรือถ้าคุณอยู่ทางไกลอยู่คนละที่กัน บางคนบางท่านอาจจะ move on ได้ในเดือนนี้ เพราะไม่เห็นหน้าไม่เจอไม่ปะทะพลังงานกันโดยตรงนึกออกไหมคะ แต่ดูแล้วอาจารย์มีความรู้สึกว่าจุดมุ่งหวังของคุณนะคุณอยากหลุดพ้น คุณอยาก move on คุณอยากสำเร็จ คุณอยากสมหวัง ถ้าเป็นไปได้ อาจารย์ขอดูคนที่มีบทบาทในความสัมพันธ์ในเดือนนี้ของคุณหน่อยนะคะ ว่าจะเป็นใคร คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีมิถุน ลัคนาราศีมิถุนก็ได้นะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หรือจะเป็นชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ หรือเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ทีนี้คุณคนนี้เนี่ยนะคะ มีความมั่นคงในชีวิต ในความเป็นไป ในหน้าที่การงานในจิตใจแล้วล่ะนะคะ เพียงแต่คนคนนี้ยังไม่สมหวังกับความรัก ต้องการมีความรัก แต่เขาเป็นคนเก็บอาการ ไม่ใช่คนหวาน แต่เป็นคนรักแฟนนะคะ เป็นคนรักแฟน รักครอบครัว รักลูก แต่ด้วยความที่ตัวเขาเองเป็นคนที่ผ่านมาอาจจะทำแต่งาน หรือเป็นคนนิ่งไม่ค่อยพูด หรือดูมีมาดมีฟอร์มน่าเกรงขามนะคะ ดูเข้าถึงยาก ดูมียศมีอย่าง แต่จริงๆข้างในเป็นคนรักแฟน ตัวเขามีความสนใจในตัวคุณ ผิดหวังมานะคะ แต่อยากที่จะมาลงหลักปักฐานและมั่นคงกับคุณ ติดตรงที่ว่าเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง แต่รักหมดใจ ติดตรงที่ว่าถ้าเยอะอาการเยอะฟอร์มเยอะ ไม่รู้จะแสดงออกกับคุณยังไงนะคะ บวกกับตัวคุณเองอยู่ในช่วง transform คือต้องบอกว่าชาวกรกฎที่ transform อยู่บ่อยครั้ง move on แล้วก็อยู่ที่เดิมแล้วก็ move ต่อไปแต่ในเดือนนี้อาจารย์ว่า คุณมีโอกาส move สำเร็จเพราะคุณไม่ไหวกับปัญหาที่มันประเดประดังเข้ามา ยิ่งถ้าอยู่ในที่ทำงานเดียวกันสังคมเดียวกันคุณรู้สึกว่าทุกคนมองคุณแปลกๆสนใจแต่เรื่องนี้ไม่สนใจเรื่องอื่นเลยนะคะมันทำให้คุณไม่มีสมาธิในการทำงาน คุณคนนี้นะคะคิด ตั้งท่าตั้งใจ อยากจะเข้าหาคุณเป็นไปได้นะคนคนนี้มีโอกาสเป็น single mom single dad นะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือถ้าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็อาจจะเคยมุ่งหวังการมีครอบครัวอยากมีลูก แล้วก็ไม่สมหวังในความรักบางทีคนรักของเขาก็อาจจะจากไป แบบป่วยเสียชีวิตอะไรเงี้ยหรือว่าจากเป็นจากตายอะไรพวกนี้นะคะ คุณกับเขาจะเจอกันที่ไหน คุณกับเขานะคะมีโอกาสเจอกันหนึ่งละอยู่ในที่ทำงานสอง ไปงานมงคลกับอวมงคลงานมงคลก็คืองานแต่งงานงานเลี้ยงงานวันเกิด งานรวมญาติงานมีความสุข พบปะเพื่อนฝูงเลี้ยงรุ่นอะไรก็ว่ากันไปส่วนงาน อวมงคลก็คืองานศพนะคะงานเสียชีวิตไปโรงพยาบาล แล้วก็ไปเจอนะคะหรืออะไรก็ตามหรือมีคนแนะนำให้รู้จัก หรือไปอีกที่หนึ่งก็คือไปติดต่อธุรกิจการงานหรือไปต่างประเทศเลยต่างประเทศต่างถิ่นต่างอำเภอต่างจังหวัดได้นะคะอาชีพของคุณคนนี้เป็นอาชีพในเรื่องของ ธุรกิจของเหลวน้ำดื่มการประปาน้ำการเงินการธนาคาร Financial อสังหาริมทรัพย์นายหน้าปลูกบ้านสร้างบ้านลงทุนนะคะ Real Estate อุตสาหกรรมการเงินต่างๆ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับราชการรัฐวิสาหกิจต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศ หรือเป็นคนต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลเป็นนักเรียนนอกจบ สายอินเตอร์จบด็อกเตอร์นะคะหรือธุรกิจการให้คำบริการการดูแลการ take care คนก็เป็นไปได้นะคะ ขอดูหน่อยสิว่าเขาจะ take action ยังไงกับคุณในเดือนนี้คือเขามีการวางมาดวางฟอร์ม ตัวเขาผิดหวังเสียใจความรักมาแผลเนี่ยนะคะ ยังฝังลึกอยู่บ้าง มีความเจ็บปวดอยู่บ้างหรือคนรักที่จากไปเขาก็เสียใจแต่ณปัจจุบันเขาพยายามจะโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้ากับปัจจุบันข้างหน้า ตัวเขาเองอะค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นคนมีท่ามีมาดมีฟอร์มอาจจะไม่ได้เจตนาให้เข้าถึงยากแต่ดูแล้วเขาดูเป็นคนที่คุณอาจจะมองไปแล้วให้ความสนใจแต่ขอคิดดูก่อน นะคะเพราะดูคุณก็ไม่รู้ว่าเขาสนใจคุณไหมถูกไหมทีนี้ตัวเขาเนี่ย ก็พยายามจะหาทางหาโอกาสรวบรวมความกล้า มาติดต่อมาพูดคุยในเรื่องของธุรกิจการงาน คือไม่ได้มาจีบก่อนนะคะเพราะเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ไม่ใช่คนหวาน เพียงแต่เป็นคนรักแฟนรักครอบครัวรักลูกแต่เป็นคนเฉยๆนิ่งๆไม่ค่อยพูดพิสูจน์ด้วยการกระทำทีเนี้ย ในช่วงนี้เนี่ยเขาจะมีความ ตั้งใจพยายามที่จะเข้าหาคุณ อาจจะเริ่มทักมาก่อนถามสารทุกข์สุขดิบหรือถ้าอยู่ในแอเรียเดียวกันอาจจะยิ้มให้ ทักทายเล็กๆน้อยๆหรือถ้าไปประชุมงานไปโปรเจกต์งานไปทำอะไรก็ตาม คุณก็จะมองไปแล้วก็จะเห็นเขาเขาก็จะยิ้มให้หรือมองมาที่คุณพอดี มีโอกาสเป็นรักต่างวัยนะต่างวัยในที่นี้อาจอายุจะน้อยกว่าตำแหน่งน้อยกว่าหรืออาจจะอายุเยอะนะคะแต่จะมีความอ่อนวัยอ่อนเยาว์อยู่ก็ได้ เขาจะพยายามเข้าหาคุณคุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ได้หรือเกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ ดูซิเขาดีเขาเกื้อกูลคุณยังไง ตัวเขาที่ผ่านมาไม่ได้สนใจความรักเลยนะคะปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านไปนะคะอยู่กับตัวเองนะคะพัฒนาเยียวยาฟื้นฟูตัวเองเป็นคนรักสันโดษเป็นคนเงียบๆเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนมีเซนส์มีญาณหรือฝักใฝ่ในสายมูสายธรรมะ สายความเชื่อ นะคะเป็นสายที่ด้านดีนะไม่ใช่ด้านดำแต่ตัวเขาเองอะเหมือนเป็นคนที่รักคนยาก เพราะฉะนั้นคนคนนี้ไม่เจ้าชู้แน่นอนเป็นคนนิ่งๆสงบสงบทีนี้ตัวเขาเนี่ยอยากที่จะ รู้จักคุณมากขึ้นอยากไปทานข้าวอยากนัดเจอไม่ไปสองคนก็ได้ให้คนกลางไปเป็นเพื่อนหรือให้คนกลางนัดให้หรือให้เพื่อน พาไปส่งไปเจอไปคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้จักคุณมากขึ้นหรืออยากพาคุณนั่นแหละไปรู้จักกับเพื่อนๆสังคมของเขา อยากมีปฏิสัมพันธ์อยากมีกิจกรรมร่วมกันนะคะเพียงแต่ว่า แอบไม่กล้าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขามองคุณเป็นคนมีฐานะดีกว่าเขาหรือเขาคิดไปเองว่าเขาฐานะน้อยกว่าคุณ นะคะก็เลยมีความไม่มั่นใจบวกกับไม่ใช่คนเจ้าชู้เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ คนนี้จะแสดงออกมากสุดในสายตากับ ใบหน้ายิ้มยิ้ม แต่พูดนะไม่เท่าไหร่ พูดไม่ค่อยนะคะคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดราศีกันลัคนาราศีกันได้เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าข้อพึงระวังดีกว่า เพราะตัวเขาเองไม่ค่อยแสดงออกเนาะข้อพึงระวัง ต้องอดทนหน่อยนะคะกับคนนี้จริงๆตัวคนคนนี้เองเป็นคนอะนะคะมีความมั่นคงในจิตใจ ในความตั้งใจดีในการที่จะคบหา แบบจริงจังมั่นคงตรงไปตรงมา อาจารย์ว่าในเดือนนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรคืบหน้าแต่ไม่มีอะไรเสียไม่แย่แต่ตัวเขาอะค่ะ เหมือนทุกอย่างมันต้องผ่านไปตามกาลเวลาค่อยเป็นค่อยไปไพ่แนะนำว่าไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคาดหวังปล่อยให้ผ่านไปก่อนคนคนนี้อาจารย์ว่าเขามีทรัพย์มีอสังหาหรือมีที่ดินมีสมบัติมรดกนะหรือมีเงินเก็บมีทองคำแต่เขาเป็นคนสมถะเรียบง่ายเป็นคนรวยแบบเงียบๆอาจจะรวยที่ดินรวยเงินที่อยู่ในธนาคาร หรือเงินลงทุนหรือมีบ้านหลายหลังมีที่นามีสวนเยอะแยะอะค่ะ มีสวนผลไม้ก็ได้มีสวนส้มก็ได้นะคะมีอะไรเยอะแยะไปหมดแต่เขาไม่พูด เป็นคนไม่อวดเป็นคนเฉยๆดังนั้นแล้วอาจารย์มองดูว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ได้แต่เล็งกันมองกัน เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องรีบไม่ต้องไปถามหรือคาดคั้นว่าเราเป็นอะไรกันจะเอายังไงแบบไหนนะคะเดี๋ยว เข้าเดือนสิงหาปุ๊บนะทุกอย่างจะเร็วกว่านี้ขึ้น จะคุยกันมากขึ้นจะมีเรื่องให้คุยมีเรื่องให้สนใจไม่มีข้อควรระวังมากแค่ว่าทำใจนิ่งๆ โชคชะตาค่อยๆทำงานเพราะอะไรโชคชะตาจักรวาลอาจจะให้โอกาสคุณในการเคลียร์ใจก็ได้เพราะจะมีความรู้สึกว่าลึกๆข้างในใจของคุณในเดือนนี้ มันไม่ใช่ปัญหาแค่ความรักหรือคนเก่าๆหรือสิ่งที่มันทิ่มแทงใจอ่ะคนในที่ทำงานก็เป็นปัญหามันทำให้คุณไม่มีสมาธิคนในที่ทำงานก็ปัญหาเยอะ ที่ทำงานที่เรียนนี่แหละมันทำให้คุณเหนื่อยใจท้อใจคุณผ่านบททดสอบผ่านความอดทนจนไม่รู้จะทนยังไง จนได้แต่บอกว่ามันคงไม่แย่ไปกว่านี้ แต่เนี้ยค่ะเดี๋ยวไปปลายเดือนคุณจะดีขึ้นใจคุณจะเย็นขึ้นสบายขึ้นแล้วคุณจะสังเกตเห็นว่าในที่ทำงานในที่เรียนในสังคมตรงนั้นเนี่ยมีคนแอบมองคุณ ข้อพึงระวังไม่มีอะไรค่ะเคลียร์ใจล้างใจตัวเองให้สะอาดเพื่อรับคนที่ใช่คนที่มั่นคงคนนี้นะคะ เดี๋ยวทีนี้อาจารย์ขอรู้ซิว่าตลอดทั้งเดือนสิ่งที่เป็นรูปธรรมสิ่งที่เกื้อกูล ที่เขามุ่งหวังจะทำให้กับคุณถ้าได้เปิดใจกันถ้าได้คบกัน ตัวเขาเป็นคน เขามีความเป็นห่วงคุณนะคะเขาอยากรู้เรื่องราวของคุณอยากเป็นที่ปรึกษาหรืออยากทำความเข้าใจกับคุณ คือเขาก็คงจะมีเซนส์ในระดับหนึ่งแหละว่าคุณอาจจะมีความเครียดความทุกข์ส่วนจะเรื่องอะไรนั้นเขาคงไม่ได้รู้ลึกแต่สัญชาตญาณเขาทำงานอยู่ว่าคุณอาจจะมีปัญหามีความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง เขาอยากเป็นคนที่เข้ามายกระดับมาช่วยเหลือมาเกื้อกูลมาสนับสนุนคุณพาคุณก้าวข้ามผ่านจุดที่มันยากลำบากนั้น ด้วยความรู้ความสามารถจิตวิญญาณของเขาแล้วอยากให้คุณเป็นคนสำคัญเป็นว่าที่แฟนสามีภรรยาคนที่เขารู้สึกรักและภูมิใจและพร้อมที่จะเอาไปอวดไปเปิดเผยไปเปิดตัวไปชัดเจนให้สังคมรู้เอาเป็นว่าอยากแต่งงาน อยากชัดเจนเป็นจริงเป็นจังนะคะแล้วก็มีความระแวดระวังว่าเอ๊ะ จะมีใครนะคะมาชอบมาจีบแข่งกับเขาไหมก็มีความเกรงๆนิดนึงแต่ด้วยจิตที่ตั้งมั่น ด้วยความเชื่อในพรหมลิขิตเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองว่าคุณคือคนที่ใช่ ใช่ที่สุดด้วยนะคะคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันอังคารวันศุกร์ได้วันพฤหัสได้วันเสาร์ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจไปถึงจุดนั้นทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคุณดีกว่าว่าคุณจะเคลียร์ตัวเองได้ไหมแต่อาจารย์ว่าทำได้นะ เพราะคุณเริ่มเห็นความเป็นจริงในชีวิตแล้วว่ามันต้องอยู่กับปัจจุบันน่ะ เนี่ยค่ะ คุณจะหันกลับมารักตัวเอง คุณจะพิจารณาทุกอย่างอย่างละมุนละไม คุณจะมีความรู้สึกว่าบางทีการที่เราปลดเปลื้อง ความยุ่งยากปล่อยวางบางอย่างมันทำให้เราไม่หนัก มันจะสบายขึ้น สิ่งใดก็ตามที่คุณคิดว่าเป็นปัญหามันจะเริ่มคลี่คลาย แต่ทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นที่ใจ ที่ทัศนคติของคุณ ที่การกระทำของคุณ อย่าไปแบกนะคะ อะไรที่จบไปแล้วจบไป อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นอิสระ จากความทุกข์ความอึดอัดเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้ายังมีความฝังใจในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าเราหลายคน แล้วก็ความไม่ชัดเจนอื่นใดก็ตามมันอาจจะมีเวียนมาทดสอบจิต แวบมาแวบไปให้เราหวาดกลัวเล่นๆ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณ จะก้าวข้ามผ่านและคุณจะทำความเข้าใจและขจัดปัดเป่ามันออกไปได้ หรือบางทีคุณอาจจะมีที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีที่ดีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องลูกหลานบริวาร หมอดูผู้รู้ต่างๆ เขาจะแนะนำคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ มันมีทดสอบอยู่แล้วนะคะ พอคุณทำท่าจะวางใจเบาใจได้ บททดสอบนั้นก็เข้ามา หรืออะไรต่างๆที่มันทำให้อารมณ์คุณขุ่นมัว มันก็จะเข้ามา แต่ท้ายที่สุดคุณจะผ่านไปได้นะคะ อาจารย์ขอดูซิว่าคุณควรทำยังไงกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้ ตัวคุณเองอะค่ะยังรู้สึกหวาดหวั่นอยู่เนาะ กลัวปัญหาแบบเดิมๆ อุปสรรคแบบเดิมๆ ความอึดอัด ความติดขัดแบบเดิมๆ แต่ไพ่บอกว่ามันไม่มีอะไรเหมือนเดิม เพราะตอนนี้มันคือ perfect timing อะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์ คุณมีความสุขความสำเร็จในแบบของคุณได้ สิ่งที่ผ่านมาแล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอุปสรรค มันก็เป็นเรื่องของอดีตน่ะ มันไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันและอนาคตมันจะเป็นซ้ำซาก เราอย่าไปเรียกหา อย่าไป return มันกลับมา เรียกมัน repeat อยู่นั่นแหละ ซ้ำๆซ้ำๆมันก็ตอกย้ำซ้ำๆว่าเราเป็น เราต้องไม่เป็นอีกแล้วค่ะ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นอีกได้นะคะ ความพยายามของการหลุดพ้นนะคะ หรืออะไรก็ตามที่คุณอยู่กับปัจจุบันอ่ะมันไม่ได้ทรยศคุณหรอกค่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดความสำเร็จนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่าน ได้สำเร็จ จุดมุ่งหวังคุณต้องการสำเร็จยังไงคุณได้อย่างนั้น แต่คุณต้องผ่านเดือนนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ แต่ถามว่า move on ได้ไหมอาจารย์ว่าได้ แล้วไปได้ดี แล้วไปกับคนที่เขารักคุณด้วยนะคะ อย่าให้ คนเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ กรรมเก่าๆ มารั้งมาดึงคุณไว้ คนเราเวลาที่จะประสบความสำเร็จกำลังที่จะหลุดพ้นมารมักทดสอบ ทดสอบว่าคุณแข็งแกร่งจริงไหมทดสอบว่าคุณไปได้จริงไหมหรือบางคนบางท่านมีความทุกข์ความเครียดเรื่องเงินเรื่องทอง ก็พาไม่มี สมาธิเนาะในการที่จะ มีความรักหรือมีความสุขอะไร อาจารย์เข้าใจค่ะว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะ เจ็บปวดมาเยอะนะคะมากมาย แต่อยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้วคุณมันมีแต่ว่าแย่เท่าเดิมและเดี๋ยวมันค่อยๆคลายแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น นะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆปรับจูนคุณต้องอดทนผ่านไปให้ได้เดือนสิงหาเนี่ยนะคะก็อาจจะมีบ้างบททดสอบแต่อาจารย์ดูแล้วถ้าคุณผ่านเดือนนี้ไปได้ คุณรอดคุณไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ที่ผ่านความเจ็บปวดมาจริงๆแต่คุณเป็นคนที่รอดจริงไม่ใช่แค่รอดคุณจะเป็นอิสระด้วยพอคุณเป็นอิสระปุ๊บสิ่งเหล่านี้จะทำอะไรคุณไม่ได้ความสำเร็จ ความสุข คนที่ดีที่ใช่ ก็จะเข้ามาหาคุณได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูไพ่ Oracle 2 ใบสารจากจักรวาลจากเบื้องบนอยากจะบอกอะไรคุณ คุณมีผู้ช่วยนะคะหาที่ปรึกษานะ นี่ค่ะครอบครัวเพื่อนนะคะจะเป็นผู้ที่นำพาคุณปลุกจิตวิญญาณของคุณให้แสงสว่างกับคุณแต่คุณต้องคุยกับคนถูกคนนะคุยกับบัณฑิตคุยกับนักปราชญ์คุยกับคนที่มีใจเป็นธรรมคุยกับผู้รู้ที่เขามีจิตเมตตาอย่างแท้จริง อย่าไปคุยกับคนที่เขาบางทีเขาเข้าข้างคุณมากเกินไปไม่มีใครห้ามใครไม่มีใครเตือนใคร อย่างน้อยต้องคุยกับคนที่มีจิตใจเป็นธรรมนะคะถ้าคุณจะหาที่ปรึกษานะคะ ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นกำลังจะอยู่ในวงจรที่ยกระดับขึ้นคุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านและเป็นผู้ที่หลุดพ้นและได้เริ่มต้นกับความสุขความสำเร็จกับคนที่รักคุณจริงๆ ถ้าคุณผ่านเดือนนี้ได้ยังไงคุณก็ผ่าน ความอึดอัดเนี้ยนะคะมันไม่สามารถจะขังคุณได้หรอกถ้าคุณไม่ยอมให้มันขังคุณ บางทีคุณอาจจะคิดว่าคุณอยู่ในกรงที่มันล็อกแน่นมันทุกข์เหลือเกิน มันอาจจะเป็นกรงที่ไม่ได้ใส่กุญแจก็ได้แค่เปิดประตูออกมาก็เดินออกมาชิวๆเฉยๆหรือเปล่าที่ผ่านมาเอ๊ะฉันขังตัวเองมาได้ตั้งนานหรือบางทีคุณย้อนกลับไปคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันเสียเวลากับความเจ็บปวด อันเนี้ยมันนานเกินพอมันกัดกินชีวิตความสุขของฉัน เสียเวลามานานแล้วนะคะคุณอาจจะหลุดพ้นด้วยเพียงแวบหนึ่งที่คุณคิดได้ที่สติปัญญาทำงานหรืออธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวเองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้หลุดพ้นจากความทุกข์ความอึดอัดทั้งปวงให้มีแสงแห่งปัญญาก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไป คุณมีโอกาสสมหวังนะคะแต่ตอนอธิษฐานอย่ามีความ โลกนะคะให้จิตให้มันสว่างและทุกอย่างจะเป็นไปได้ดี คุณมีคนที่พร้อมจะรักจะชอบคุณ แต่ถ้าคุณยังติดขัดติดคาติดค้างกับสิ่งเก่า สิ่งใหม่คนใหม่เขาก็เข้ามายาก ทั้งๆที่รออยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขามีเลข 6 และเลข 3 นะคะ โอเคนะ ถ้าฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ ใจดีกับอาจารย์เป็นกำลังใจให้อาจารย์โดยการบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง ทุกมูลค่าของทุกท่าน มีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือท่านใดจะใจดีนะสนับสนุนอาจารย์เป็นกำลังใจให้กัน ก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks นั่นแหละนะคะ ในท้ายที่สุดอาจารย์ก็ขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงาม ในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานอันชอบอันใด ก็ขอให้บังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจ นับตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความสุขสมหวัง ร่ำรวยรักปังกันทุกท่านค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ